สุก พ่ออีกแล้วบ่
ครับสวัสดีครับผม นั่งก่อน
เอ้านี่พ่ออีกแล้วพ่ออีกแล้วนี่
พ่ออีกแล้วครับพ่ออีกแล้วครับ
นี่ อีกหมู่นึงครับนี่
ยิ้มไหมเนาะไปเนาะ
ปาดเอาเลยปาดเอาเลย
โอ้บาด
ปาดเอาเลยนี่
ได้ตัวนี้ได้
โอ้ปาด งามให้ พี่น้องเบิ่งดูนี่ ตุดโอ้ได้การให้การใช่ละ อันนี้ไม่เห็นจังซั่นนี่ครับ นี่นะ
อย่างง้ออันนั้นบาดนี้เนาะ
เห็ดผึ้งคือกันได้แหละนี่ก็ได้ นี่ พี่น้องเอาไปเลยเห็ดผึ้งให้เสียนเห็ดเพิ่นเบิ่งให้แม่จักเพิ่นเบิ่ง เสียนเห็ดเพิ่น เห็ดผึ้งเนี่ย มีอยู่บ่ เห็นแล้วบ่ เอา แม่นเบิดบ่ฮะเอาเห็ดนี่ผึ้งเนี่ยมาหลายแถวบัดนี้ พี่น้อง <laughs> เอามาโซ่มึงดู พันอย่างนี้โอ้หมด
ดอกว่างามไปได้จนหมดเจาะละ
เอาอยู่บ่นี่
บ่เอาบ่ได้บ่งาม
บ้า
ฮะ
ได้อยู่นะสันเนี่ยไปตืมกัน
เอาลืมกันเนาะ
พี่น้องเอง ได้อยู่ดอกเนาะ
อีกเลย
เอานี่มานี่ปาดเอาน้ำมือนี่ฮะ โอ้โหใหญ่ไปอยู่ นี่ไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องนี่ นี่คุณข้างหน้าวันนี้อีกคุณ ไป
เบิดแล้วเนาะ
เดี๋ยวของบานนี่หาไปอีกเรื่อยๆ
เนาะ โอ้
ปาติโทหมดกระยาก
หมดกระเจาะบ่หมดพี่น้อง
หมดกระยากก็หมดเนาะ
เห็ด โอ้ย
ข้อจังหน่อยด้วยหมด ไปปาตีนด้วย พี่น้องเห็ดผึ้ง มีอีกบ่หันซองๆมึงดูคนตาดีๆหัน เพิ่นตาดีแท้เด้เพิ่นอยู่ท้องสุกนี่
เบิด
ไปมาได้เก็บหน่อยผสมหลายไป
ได้เต็มตาได้แกงย้อนอีหลีพี่น้องเลย
เต็มกระตาได้นี่ได้แก่บางใหญ่พุ่นเด้ได้จักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ พอแล้วครับนี่หมู่ พุ่นน่ะ
ปาดออกวะพี่น้อง
โอ้ยกระตาให้เนาะเอานี่ นี่ดอกหนึ่งนี่
โอ้แม่มาเกี่ยงเสี้ยนเห็ดบ่
ฉันเห็ด
เราสิหูเบิดบ่
รู้จักแล้ว
โอ้เห็ดกินได้บ่ได้
เออ
เก่งเนาะ
พี่น้องโอ้ย มีอีกบ่เหลียวเบิ่งคักๆดู เห็ด นี่ยังเห็ดยังเห็ดเพิงซาดบ่หึ
เห็ดเพิงเห็ดเพิงเออ งานเป็นเห็ดเพิงซาดพี่น้องเอาตัวนี้บัด
เออปาดเอาเลย
ปาดเอาเลย ตัวนั้นเน่าถิ่ม ครับ ซาดตัวนี้ มีดอกเดียวนี่บ่
โซ่เสือกล้องด้วยนี่
โอ้ยกินแซ่บพี่น้องเห็ดเคยกินอยู่
เออเอา ใส่ซะ เอาลงนี่ แล้วคุณก็มีอีกวะ
อีกดอกนึง
โอ้เกิดได้หมนทางเลยนี่เนาะ โอ้สองตัว แซ่บ
พี่น้องเห็ด
เห็นยังกันนี่พี่น้องนี่ คือออกลายแท้นี่
โอ้ออกลายแม่น
นี่ ดอกสูงดอกงามแท้นี่
โอ้ยกิน บ่ได้เด้นี่เนาะ
ฮะ ท้องสุกพาท้องสุกกล้ากินอยู่บ่นี่
บ่บ่บ่
กล้าไปแกงบ่
บ่
โอ้บ่กล้าเนาะ
บ่กล้า
โอ้ย
พูดไปฮอด
โอ้หลายเนาะเนาะ
พูดอ่ะถ้าคุณก็มีอีกอ้าวเฮ็ดหยัง
โอ้หลายหลายหลายเห็ดอันนี้ บ่เห็ดอันนี้ออกเลยเห็ดพวกเห็ดละโงกน้ำดงอันนั้นก็สิบ่ออกบ่หึ ออกเด้นี่
ไปคุณ
เห็นแบบนี้ออกเห็ดละโงกก็ออกเด้นี่ พี่น้องเอ้ยนี่ นี่แต่อันเดียว หลายขนาดใหญ่ไปเบิดคุณ
แม่นเบิด
เห็ดนี่
โอ้พอเห็ดแล้วพี่น้อง
นี่ขาวเลย
เห็ดขาว ปาดออกก่อน
ดอกหนึ่งนี่ นี่บ่พูดถึงพุ่นเนาะ นี่ เฮ็ดเอาอยู่บ่เฮ็ดอันนี้ขาวนี่เอาแล้วไปหยังนี่เนาะ
เออเอา
ปาดเอาเลย
เห็ดขาวนี่
นี่เขาได้ไปซึมกัน
กินได้อยู่
นี่พี่น้องนี่ฮอดกำลังจุ่มอยู่ครับนี่เห็ดผึ้ง เห็ดนี่พี่น้องนี่เห็ดผึ้ง โอ้ ดอกแข็งอยู่ ดอกนี้เน่าแล้วนี่ เอาอันกินบ่ได้ก็เฮ็ดเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อ พี่น้องนี่ เฮ็ดหยังนี่ เห็นไหม โอ้บ่กล้าเอาเห็ดพี่ น้องนี่พี่ <coughs> อันเห็ดเผิงนี่ครับนี่ เอาดอกนี้ก็ เอาไปเฮ็ดเสื้อครับนี่ ดอกนี้หันได้อยู่นี่ครับนี่ ครับเห็ดโอ้ยมีแนวกินมันแล้วนี่ โอ้เห็ดผึ่ง นี่แต่เห็ดผึ่งออกครับช่วงนี้ มากอะโอ้มาพ่อผู้ดีแล้วครับนี่ เห็ดผึ่ง พี่น้องเป็นเห็ดแดง แม่เห็ดแดง ครับนี่กำลังออกครับนี่ โอ้นี่อยากเฒ่าแน่แล้วนี่ อันนี้เห็ดอีหยังครับเนี่ยมันคือเป็นจังซี่นี่ เห็ดหยังนี่ คือแข็งอยู่ เห็ดหยังนี่ เห็ดเพิง อ้าวเห็ดหยังอันนี้ฮะ ฮะ ทองสุก เห็ดหยังอันนี้ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละเอิ้นเห็ดระงากนี่ นี่
เห็ดไก่เบี้ยบ่
นี่แหละ อันธงเท่ามันที่มันบ่เป็นธงเท่าเด้อครับนี่ มันสิเป็นตูดปูดเลยครับนี่ นี่แหละเอิ้นเห็ดระงากเลยนี่ครับนี่ โอ้ยของแท้เลยแหละนี่
เห็ดไก่เบี้ย
โอ้ยแต่บ่ายก็ยังจะได้ล้างมือแหละครับนี่ เห็ดระงากเลยนี่ครับ โอ้ เบิ่งธงเท่ามันก็ฮู้นี่มันบ่มีธงเท่าเลยครับเป็นใหญ่ๆ โปลูกปกซื่อๆนี่ มันจะแตกต่างกับเห็ดระโงกอยู่ครับนี่ นี่พี่น้องเห็ดเพิงอันนี้ เห็ดเพิงยังนี่หลังแตกแท้นี่ โอ้เห็ดเพิง เอาแต่เห็ดเพิงเอาเลยครับ พี่น้องไปให้แม่จักผลเบิง แม่จักมันเป็นเซียนเห็ด <laughs> พ่อเห็นยังหัน
โอ้เห็ดผึ่งครับพี่น้องครับโอ
เห็ดเพิงคือดอกงามแท้นี่
้
โอ
นี่เห็ดผึ่ง้เห็ดผึ่ง
เห็ดเพิงเลยครับ
กินได้กินได้
พันน้องสุกเพิ่นได้อันนี้
มีดอกเดียว
นี่ดอกเดียวบ่
เห็นดอกเดียวอยู่
คือบ่เคลียร์เบิ่งได้นี่ หึ บ่มีแมันบ่
ดอกเดียว
มาลงไปข้างใต้บ่มีบ่ เดี๋ยวลงไปซ่อมมันข้างใต้ผมก็เด้อสุก
โอ้พ่อเห็นแล้วครับพี่น้องพ่อเห็นอีกแล้ว
ได้อีกแล้วบ่พ่ออีกแล้วบ่เอาให้พ่อพี่น้องเบิ่งดูนี่
นี่ โอ้
โอ้สีเหลืองเนาะ
เห็ดผึ่งสีเหลืองงามนี่ ตัวนี้ หมดกินปาดขาออกเนาะ
ปาดออกปาดออก
ได้พี่น้องเอ้ยเห็ด แซ่บอยู่ โอ้อันนี้
นี่ได้คือดอก
โอ้
เป็นแตกๆเนาะแต่ว่าเห็ดเผิงเด้อครับ
เห็ดผึ่งกินได้กินได้นี่ขาแดงๆกินได้ครับ
เห็ดเผิงเอาเหลืองบ้างดูครับ
โอ้
แต่ว่าหลังเพิ่นคือเป็นตาย่านแต่ฮะ แต่ว่ากินได้เห็ดเผิงคือเก่าครับ
เห็ดผึ่งขาเนาะ
ปีนๆมึงดูฮะ ต้องจับพี่น้องมึงด้วยเด้เห็ดเผิงครับนี่
แม่นแล้วนี่ ผึ่งเห็ด ผึ่ง เห็ดผึ่ง
เฮ้ยมีพ่ออยู่บ่ เอาดูนี่ อันทุก
เห็ด อันนี้ ครับกินได้อยู่เห็ดอย่างน้อยเห็ด
เห็ดน้ำหมากเห็ดแดง
หมากเห็ดแดง
สั้นๆจีนนะ
เห็นไหม ขาใหญ่ๆสั้นๆ
กระตา
กินได้เนาะนี่เนาะ
กินได้
กินได้ ขาก่อน
เอาไปหนึ่งแล้วเป็น โอ้เอาทีมซะหันมันจากเท่าละ นี่นะหมูนึงนี่สุกสุกสุกมาปาดด้วย
เฮ็ดอีหยังวะนี่
เฮ็ดเพิ่งหั่นแหละ
เอ้าเพิ่งบ่
พี่น้องเฮ็ดเพิ่งหั่น จักดอกให้สี่ดอกให้ตัวหั่น ปาดเอา
โอ้ เอา
สองอันเลยบ่เอามาสู้มึงดู คืองามแท้นี่
สองอันเลยพี่น้องเอ้ยเคยเห็นบ่ติดกัน <laughs>
<laughs> เอา ฮัลโหล กระตานี่ก็สิเต็มเลยพี่น้องเอง
เต็มตาหน่อยแล้วไปมา
ตา กระตาพอดีหม้อแกงบักใหญ่พอแล้วครับ ทีนี้นี่อีก
ว่าสิบ่
นี่ ไม่รู้นี่ จักดอกหันสามบ่ฮะ
โอ้ หาเห็ดหมานเป็น ติดกันคือกันพี่น้องเอ้ย
ปาดออกเลยปาดออกอีกเลยฮะ
นี่ เอา
มันจะดอกเอาเลยจะดอกก็ได้ เอาไปหาไปเรื่อยๆนะฮะ สองคนหนึ่งดอกมือให้มีผู้ใดญาติดอก โอ้
เอาดอกมันสามดอกอ่ะพี่น้องเอ้ย
พูน โอ้นี่จะดอกงามๆตัวนี้ นี่พี่น้องนี่เอานี่
เอา
เอาใส่เลยกระตาเลยปาดพอดีตัวฮะ เนี่ยที่เฮ็ดเพิ่งนี่บ่เฮามื้อนี้บ่ได้บ่เห็นละโงก
โอ้ จังหวะเห็นไอ้งูกันบ่คืออยู่ อ้าวสิมาสิเต็มตาพุ่นพูดดอกนึง ตาน้อยละบาน
โอ้ดอกหนึงเพิ่นว่า พี่น้องนี่ <coughs> เอาเลยเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยนี่ เอาปาดขาด้วยนี่